วิวพันล้าน หมาก อวดภาพบ้านที่เชียงใหม่ ทำเลทอง ติดริมแม่น้ำ น่าอยู่มาก ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มหมาก ปริญ ได้ออกมาอัปเดตบ้านหลังใหม่ที่สร้างให้ครอบครัวตั้งแต่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นบ้านริมน้ำ ทำเลสวย ซึ่งตอนนี้สร้างเสร็จและเข้ามาอยู่พร้อมหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดหนุ่มหมากและคิมเบอร์ลี่ได้ควงคู่กันขึ้นไปที่เชียงใหม่เพื่อเข้าร่วมงานแต่งของพี่เมี่ยงปาง พี่สาวของหมาก และได้ใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้าน หมากได้ออกมาโพสต์ภาพวิวบ้านที่ติดกับแม่น้ำ บรรยากาศดีมาก ยิ่งในตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นๆยิ่งทำให้วิวดีขึ้นไปอีก หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมบ้านหลังนี้กันมากมาย